สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้ผม มาอยู่ที่ด่านนอกนะครับ วันนี้วันที่ 16 ตุลานะครับ 64 เราจะเห็นสภาพที่ด่านนอกณตอนนี้นะครับ นี่คือที่ด่านนอกตอนเช้าๆมันศูนย์ไปเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เงียบเลยนะฮะ แต่คราวนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนนี่เห็นว่า อาจจะเปิดเมืองแล้วก็เราค่อยๆดูอีกทีหนึ่งว่า จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยท่านดูนะครับ ไม่มีอะไรจะมีพวกโลจิสติกนะฮะพวกขนส่ง10 ล้อหรอกที่เข้ามานะฮะ นี่คือเช้าๆนะฮะบรรยากาศเช้าๆที่ด่านนอกท่านดูสิครับนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวมีอะไรก็จะส่งคลิปมาอีกนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังเดินเล่นๆอยู่ในซอยนะครับ บรรยากาศเช้าๆที่ ด่านนอกนะฮะ เนี่ยในซอย เล็กๆซอยหนึ่งนะฮะในที่ด่านนอก ก็ ยังรู้นะฮะยังที่รู้กันนะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ร้านก็ปิด ปิดไม่ใช่ปิดปิดนิดหน่อยนะปิดหมดเลยนะครับเนี่ย ท่านดูเลยครับซ้ายขวานี่มันไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็ส่งมาให้ ดูเล่นๆฮะไม่มีอะไรครับขอบคุณมากครับ